สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูนี่ค่ะอันนี้เป็นฟักทองที่เราเพาะเม็ดไว้นะคะจะเห็นว่ามีแมลงเต่าแตงนะคะ มากินนี่ใบแหว่งเลยค่ะนอกจากนั้นนะคะต้นไม้บางต้นเนี่ยก็ยังมีพวกมดนะคะหนอนเพลี้ยต่างๆมากินค่ะเดี๋ยววันนี้ดาวจะพาท่านผู้ชมมาจัดการกับเจ้าแมลงพวกนี้นะคะ กินสบายพรุนแบบนี้เนี่ยไม่โตแน่นอนเดี๋ยวไปหาวิธีจัดการก่อนค่ะหลังจากที่เราวิ่งเข้าครัวไปนะคะเราก็ได้ของมาแล้วค่ะสำหรับการจัดการกับแมลงที่เราเจอนะคะเราได้มาเนี่ยเป็นหัวกระเทียมค่ะหัวหอมพริกนะคะไม่ได้มาตำพริกกินนะคะเดี๋ยวเรามาเอาสูตรนี้เนี่ยกำจัดแมลงเพลี้ยกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องเตรียมครกค่ะเพื่อที่เราจะตำส่วนผสมทุกอย่างนะคะเราจะเอา นี่ใส่ไปทั้งเปลือกเลยค่ะ แบบนี้นะคะ อืม เอามาสองหัวเลยค่ะ ใส่ไปเลย หัวหอมค่ะใส่ลงไป หัวหอมได้มา เยอะหน่อยนะคะ พริกค่ะนี่ใส่ลงไป เสร็จแล้วเราจะตำส่วนผสมทุกอย่าง ให้แตกนะคะเพื่อที่ว่า น้ำหรือว่า สารต่างๆที่อยู่ในส่วนผสมทั้งหลายที่เราเอามาตำเนี่ยมันจะได้ออกมาเยอะที่สุดนะคะ ตำเลยค่ะ อันนี้เราก็ตำส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้ เอาแค่พอแตกๆก็พอไม่ต้องถึงกับแบบว่าเหมือนกินกับน้ำพริกนะละเอียดยิบไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคะเมื่อยค่ะก็เอาแค่นี้พอนะคะให้แค่พอแตกๆพอแตกๆแบบนี้นะคะเราก็จะตักส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยใส่ลงไปในแก้วจัมโบ้ของเราค่ะก็แก้วนี้น่าจะประมาณครึ่งลิตรค่ะใส่ลงไปเลย เมื่อเรียบร้อยแบบนี้นะคะดาวจะทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ หลังจากที่เราทำการแช่น้ำไว้แล้วนะคะหนึ่งคืนค่ะ ทีนี้เราก็จะเอามากรองนะคะนี่ กรองเอาแต่น้ำค่ะ ส่วนที่เหลือตรงนี้นะคะท่านผู้ชมก็เอาไปใส่ตามใต้กกไม้ได้นะคะ ก็จะได้เป็นสีแบบนี้ กลิ่นนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ร้อนแรงมากเดี๋ยวเรามาผสมน้ำแล้วก็เอาเอาไปฉีดต้นไม้ของเรากันค่ะ เราก็จะเทน้ำที่เราหมักไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเอาไปฉีดไล่พวกมด เพลี้ยนะคะ แล้วก็พวกหนอนต่างๆได้ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็พวกแมลงเต่าแตงแมลงบินต่างๆนะคะ ตั๊กแตนที่มากินต้นไม้ของเราค่ะ และดาวก็จะเติมน้ำไปอีกประมาณครึ่งหนึ่งของส่วนผสมของเรานะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เขย่าแล้วไปฉีดกันเลยค่ะ และนี่นะคะเราก็จะมาฉีดฟักทองที่เราปลูกไว้ค่ะ อันนี้สูตรนี้นะคะ เราทำฉีดไว้บ้างแล้ว ก็จะเห็นว่าใบใหม่ๆที่ออกมาเนี่ย เห็นไหม เริ่มจะไม่มีพวกแมลงเต่าแตงมากินแล้วนะคะ สูตรนี้ท่านผู้ชมสามารถที่จะฉีดได้ทุกวันค่ะ และถ้าเหลือนะคะ ก็เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ วันรุ่งขึ้นก็มาฉีดใหม่นะคะ ช่วงเวลาการฉีดนะคะ ก็แนะนำให้ฉีดช่วงที่ไม่มีแดดนะคะ อย่างช่วงเช้าๆหรือว่าเย็นๆก็ได้ค่ะ สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรปลอดภัยนะคะ ไม่มีสารเคมีใดๆเลย คือเราฉีดเช้าตอนเย็นเรามาเก็บกินได้เลยค่ะ ไม่มีสารเคมีใดๆตกค้างนะคะ อันนี้เป็นโหระพากะเพราค่ะ ต้นนี้เป็นฟักนะคะ แมลงเต่าแตงชอบกินมากๆเลยค่ะ และตรงนี้นะคะก็เป็นโหระพาค่ะ ค่อยจะมีมดมานะคะ ฉีดจัดการไปเลยค่ะ ถ้าฉีดป้องกันมดเนี่ยก็ฉีดบริเวณดินนะคะ เพราะว่ามดบางทีมันก็คลานอยู่กับดินค่ะ และตรงนี้นะคะเป็นต้นหงอนไก่ที่เราปลูกไว้นะคะกำลังงามมากๆเลย แล้วก็เป็น ส้มโอด้วยค่ะ อันนี้เราก็เป็นการฉีดป้องกันนะคะ ป้องกันไว้ก่อนเพราะงามมากๆเลย ช่วงนี้ได้ฝนนะคะ แล้วก็การบำรุงค่ะ ก็คือถ้างามแบบนี้เนี่ย แมลงจะชอบมากๆเลยค่ะ เราก็ฉีดป้องกันไว้ได้เหมือนกันค่ะ สูตรนี้นะคะก็เป็นอีกสูตรหนึ่งง่ายๆ กับการทำสูตรป้องกันแมลงเพลี้ยต่างๆนะคะ มดต่างๆก็ได้ด้วยเหมือนกัน ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ หาของในครัวค่ะ ไม่ต้องไปซื้อนะคะ ก็ได้สูตรง่ายๆกับการกำจัดแมลงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ